เปิดภาพพ่อแม่มือใหม่เลี้ยงลูกเอง เอ็นดูน้องหลับใส่เฉย สวัสดีค่ะแฟนๆช่อง Dara Gossip วันนี้แอดมินก็มีข่าวสารน่ารักน่ารักมาอัปเดตให้ฟังกันค่ะ หลังจากที่รอคอยทายาทกันมานานสำหรับนักร้องสาวเสียงดีอย่างเปาวลี และเอิร์ธการจนกระทั่งสาวเปาได้คลอดลูกสาวพร้อมตั้งชื่อน่ารักน่ารักว่าน้องแสนดี และได้พาลูกสาวกลับบ้านเป็นที่เรียบร้อยแล้วค่ะ ซึ่งทั้งคู่ก็ได้เลี้ยงดูลูกสาวด้วยตัวเองและถึงกับต้องถ่ายคลิปไว้เลยสำหรับคุณแม่เปา โดยสาวเปาของเรานั้นก็ได้เผยให้เห็นสภาพพ่อแม่มือใหม่ที่มีความอิดโรย เนื่องจากต้องผลัดกันกับสามีเลี้ยงดูน้องแสนดีกันเองตลอด ยี่สิบสี่ ชั่วโมง พร้อมแคปชั่นว่านอนน้อยแต่ได้นอนนะ แฮชแท็ก เปาวลี แฮชแท็ก เอิร์ธเปาแฟมิลี่ แฮชแท็ก พ่อแม่มือใหม่ งานนี้ก็มีเหล่าบรรดาแฟนคลับต่างเข้ามาคอมเมนต์ด้วยความเอ็นดู ทั้งยังให้กำลังใจอีกด้วย อาทิ ขำอ่ะเป็นแพนด้าเลย ไม่เกินจริง แต่ที่เห็นหลับสนิทแก้มยุ้ยอยู่ข้างหลังเลยค่ะ ยาวไปยาวไปค่ะ สามเดือนแรกสู้ๆ ขอบคุณค่ะ